สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็ มีเต็นท์มานำเสนอครับ นี่เลยนะ เต็นท์ผ้าใบ ขนาด4x8 นี่ครับ ชุดละ 14,000 นะครับ ใครสนใจก็ ต่อมาตามวันนี้เลยครับ ติดต่อผมโดยตรงนะ เหล็กนิ้ว2ครับ ใหญ่ ผ้าคลุมก็ เป็นแบบไม่ร้อนนะครับตัวนี้ ผ้าคลุมกันร้อนนาโนนะ ขนาด4x8 ครับ ใหญ่อยู่นะ 6 เสา นี่ครับ ตอนนี้มีสต็อกอยู่ 10 ชุดนะ เนี่ย อันนี้ชุดผ้าใบครับ นี่โครงครับ ใหม่ๆเลยนะมือหนึ่งครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เหล็กนิ้ว2เนี่ย ขนาดนิ้ว2นะครับ ชุดละ 14,000 บาท ใครสนใจก็ ติดต่อมาหาผมโดยตรงเลยนะครับ สำหรับ ชุดเต็นท์นะครับเนี่ย นะติดต่อมาหาผมเลยนะเดี๋ยวผมพามาเอาครับ ราคานี้ก็ ถือว่าไม่แพงนะครับ ได้เหล็กใหญ่ ผ้าใบก็ เป็นแบบนาโนครับไม่ร้อนนะ จะเอาแบบธรรมดาก็ได้นะครับมีให้เลือกนะ ใครสนใจครับ ตามเบอร์นี้เลยนะครับติดต่อผมโดยตรงเลย เดี๋ยวผมจะพามาเอานะครับ